สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อ่ะหลังจากที่คลิปที่แล้วนะ เย็นๆนะครับ มาปั่นเลยนะ ไม่รู้ใครทำแบบไหนนะครับผม ปั่นไม่เห็นแดดนะครับแล้วก็พอเช้ามาก็ หยอดเลยนะ เนี่ยนี่ถ่ายไปแล้วนะครับ เอามาดูนะครับ เนี่ยถ้าเรามีถนนนะครับเราก็ไถขึ้น ให้ล้อหลังเนี่ยขึ้นมาให้ผ่านมันเกือบถึงเขตเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องเก็บหัวงานนะครับเราก็เก็บแค่ ผ่าหัวไปเนี่ยรอบเดียวนะครับเห็นไหม เดี๋ยวเวลาปั่นนะครับปั่นเดี๋ยวมันจะสาดดินออกมานะครับแล้วเวลาเราให้น้ำอ่ะ มันจะง่ายนะครับก็คือเวลาเราราดน้ำใช่ไหม เวลาที่น้ำพุ่งออกมา มันจะพุ่งลงดินถ้าเกิดว่ามันเป็นโคก มันสูงเกินนะครับมันจะเป็นรูบุ๋มเยอะนะครับมันต้องเรียบๆนะครับ เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็รู้นะครับ ประมาณนั้นเนี่ย อันนี้มือใหม่นะ ขับปั่นไม่กี่ครั้งแหละนะครับ ฝีมือ ไถกับปั่นนะครับ ไม่เหมือนกันนะ ไถอ่ะเวลายกขึ้นแล้วก็ลงอ่ะมันก็ได้นะครับแต่อันเนี้ย ถ้าเป็นปั่นมันต้องเลี้ยงด้วยนะครับเนี่ยเวลาโค้งเนี่ย เวลาโค้งนะครับต้องยกผานปั่นนิดนึงนะครับเพื่อที่ไม่ให้ดินเนี่ยมันสาด มุมในนะครับเนี่ยขอบโรตารี่เห็นไหมนะครับ มุมในนะครับมันจะเป็นหลุมนะครับเนี่ยมันจะเป็นแอ่งนะ เห็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ามาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยๆเนี่ยถ้าไม่ยกเนี่ย มันจะเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นะ มือใหม่หน่อยนะจริงๆแล้วเราไม่ต้องถอยนะครับ เราไม่ต้องถอยนะเราไปเลยนะครับเดินหน้าอย่างเดียวนะครับปั่นอะ เวลาเราปั่นก็ อันนี้พูดถึงว่า คนไหนที่ไม่ค่อยเป็นนะครับ เวลาปั่นรอบแรกนะครับก็เก็บมุมเลยนะถอยหลังเก็บมุมนะครับ เร่งเครื่องแล้วก็วาง โรตารี่ลงนะครับ เราก็ค่อยปั่นค่อยปั่นค่อยปั่นออกนะครับปั่นออกไปเลยครับ พอถึงมุมนู้นก็ไปเก็บอีกครับ เพราะเวลารถปั่นอ่ะเวลามันโค้งนะครับมุมจะไม่ได้นะ เราจะไม่ต้องเสียเวลาเข้ามานะครับเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลามาเก็บขอบที่หลังนะครับเราเก็บไปเลยนะครับ เดี๋ยววนเสร็จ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 แล้วก็เสร็จเลยนะครับไม่ได้ มีอะไรนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็สาดดินมาตรงร่องนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ให้น้ำเนี่ยเดี๋ยววางสายอยู่ตรงนี้มันจะง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพลิกดินขึ้นมานะครับเราพลิกดินขึ้นมาเยอะเกินไปนะครับมันมูลเยอะเกินไปอ่ะเวลาให้น้ำอ่ะ พอน้ำมัน มันชี้ไปตกตรงไหนนะครับ มันจะเป็นเวิ้งแล้วมันก็จะไม่ค่อยเข้าร่องนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่า ถ้าให้น้ำอย่างผมมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวประสบการณ์ก็จะบอกคุณเองนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ผมก็บอก เท่าที่บอกได้นะครับ ใครสงสัยก็ไปถามในกลุ่มนะครับ ไม่ก็โทรมานะครับ ประมาณนั้นนะ เนี่ย แล้วเวลาเราปั่นนะครับ เราล็อกคันเร่งไปเลยนะครับ เราไม่ต้อง มาผ่อนมาถอยนะครับ อันนี้ก็มือใหม่นะ มือใหม่ก็ กะระยะไม่ถูกนะครับ เวลาเราปั่นเป็นยังไงหรือยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปั่นแล้วถอยหลังถอยเข้าอย่างเงี้ย มันกินน้ำมันนะครับ ถอยเข้าถอยออกเปลืองเฟืองนะครับ เฟืองมันสึกไวนะครับ ถอยเข้าถอยออกกินน้ำมันนะครับ ถ้าเราเร่งเสมอทุกตลอดนะครับ มันจะไม่กินนะ เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวผ่อนไม่ได้นะครับ ฮะจะประมาณนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาปั่นนะครับ เวลาหัวงานอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะไม่เป็นเส้นตรงนะ มันจะเป็นโค้งนะครับ มันจะโค้งนะ ถ้าไม่โค้งเนี่ย มันไม่ได้นะครับ มันจะเลี้ยวไปไม่ได้นะ เราต้องเลี้ยวกะให้พอดีนะครับ ประมาณนั้น อันนี้บอกคนปั่นนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม จะเลี้ยวประมาณนี้นะครับ ยกนิดนึงนะครับ ไม่ให้ตรงนี้มันเป็นแอ่งนะครับ เห็นรอยไหมเห็นรอยไหมที่เป็นนิ้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ยกเนี่ย มันจะเป็นแอ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าปลูกผักปลูกอะไรปลูกมันปลูกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวโพดเนี่ยเราต้องละเอียดหน่อยนะครับ คือเราต้องให้ พื้นที่เราเนี่ยเรียบเนียนนะครับ เดี๋ยวปั่นเสร็จนะครับ อันนี้รถผมเองนะ เดี๋ยวปั่นตามยาวเสร็จนะครับ ปั่นตัดนะ ปั่นตัดนะครับ ปั่นตัดเพื่อที่ตรงไหนเป็นแอ่งเป็นโค้งเนี่ยเดี๋ยวจะปรับนะครับ เดี๋ยวผมจะขับเองนะครับ ปรับนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ รอบที่3ก็คือตรงนะครับหยอดไปทางไหนก็ปั่นไปทางนั้นนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาดูให้ดูนะครับ ว่ามันปั่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันร่วน ฟูมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ย อันนี้แค่รอบแรกนะครับ ใช้เกียร์กระต่ายหนึ่งอ่ะ ใช้เกียร์หนึ่งแล้วก็ รอบ540นะครับ เนี่ย ถ้าเราเตรียมดินดีอย่างนี้ดีนะครับ มันก็จะดีนะครับ ทุกอย่างมันก็จะดีนะครับ ถ้าเราทำได้ถูกต้องวิธีนะครับ ถ้าใครสงสัยก็สอบถามหลังไมค์ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ